Hello everyone, today we are going to do exercise on page number twenty-eight. F. Fill in the blanks with how much or how many to complete the sentences. คุณครูอยากจะทบทวนเรื่องการใช้ how much กับ how many ก่อนนะคะ ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย how much กับ how many ซึ่ง how much กับ how many เนี่ยมันแปลเหมือนกันก็คือเท่าไหร่ แต่มันจะใช้ต่างกันตรงที่ how much นะคะ จะตามด้วยคำนามที่นับได้อยู่ในรูปของเอกพจน์ ตัวอย่างเช่น how much honey is there? มีน้ำผึ้งจำนวนเท่าไหร่ ส่วน how many จะใช้กับคำนามที่นับได้ ตัวอย่างเช่น how many cookies are there? มีคุกกี้จำนวนเท่าไหร่ ซึ่งคุกกี้มันนับได้ใช่ไหม มันเติม s ลงท้ายด้วย s แสดงว่ามันอยู่ในรูปของพหูพจน์ ย้ำนะคะ how much ตามด้วยคำนามที่นับไม่ได้จะต้องอยู่ในรูปของเอกพจน์ ส่วน how many ตามด้วยคำนามที่นับได้รูปพหูพจน์นั่นเองค่ะ มาเริ่มทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า กันเลยค่ะ Number one butter do you want? Butter do you want? Butter เนย do you want คุณต้องการ ซึ่งเราจะต้องบอกว่าเท่าไหร่จุดๆเนย คุณต้องการ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมคำว่าเท่าไหร่ให้ถูกต้อง อ่ะ ย้ำคือ how much ใช้กับคำนามอะไรเอ่ย นับไม่ได้ ส่วน how many ใช้กับคำนามที่นับได้ butter เป็นคำนามที่นับไม่ได้อยู่แล้ว ดูตรงไหนหนึ่งสังเกตคือมันไม่เติม s แสดงว่ามันอยู่ในรูปของเอกพจน์สองเนยเหลวมันนับไม่ได้ค่ะ เพราะมันเป็นของเหลวนะคะ หรือมันเป็นผงเป็นครีมเนื้อเดียวกันอะไรเนี้ยเขาจะไม่นับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออะไรเอ่ยคำตอบคือ how much ประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณต้องการเนยเท่าไหร่ Number two apples do you eat a day? Apples คือ apple เราเจอคำว่า do อีกแล้ว do ในที่นี้ก็คือบ่งบอกว่าเป็นประโยคคำถามแล้วก็เป็นรูปของ present tense Eat คือทาน a day หนึ่งวัน คุณทานแอปเปิลเท่าไหร่ ต่ออะไร ต่อหนึ่งวัน หรือจะแปลว่าหนึ่งวันเนี่ยคุณทานแอปเปิลจำนวนเท่าไหร่แอปเปิลเป็นคำนามที่นับได้ใช่ไหมคะ ต้องตอบ how many ประโยคในข้อที่สองก็จะแปลว่า คุณทานแอปเปิลจำนวนเท่าไหร่ ต่อวัน Number three sandwiches are there on the table? Sandwiches ก็คือ sandwich are there คือมี ถ้าเป็นประโยคคำถาม are there นะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า there are มันจะสลับกัน on บน the table คือโต๊ะ แซนด์วิชมีอยู่บนโต๊ะเท่าไหร่ หนึ่ง ดูจากมันลงท้ายด้วย es เห็นไหมแสดงว่าเป็นคำนามนับได้ อันนี้คือหลักการเดาง่ายๆเลย เราไม่จำเป็นต้องรู้คำศัพท์ เราแค่เห็นคำนามตรงนี้เราก็ตอบได้ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่ สาม ก็คือ how many. Number four, milk is there in the bottle? Milk นม is there มี in ใน the bottle ก็คือขวด มีนมในขวดเท่าไหร่ นมเป็นของเหลวที่นับไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ how much ข้อที่ สี่ ก็จะได้ว่า How much milk is there in the bottle? มีนมในขวดจำนวนเท่าไหร่ Number five, grapes are there on the table? Grapes องุ่น are there มี on บน the table คือโต๊ะ มีองุ่นบนโต๊ะเท่าไหร่ องุ่นเป็นคำนามนับได้ นักเรียนคะถ้าเป็นผักผลไม้นะคะ ส่วนใหญ่มันจะนับได้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ how many คุณครูก็ได้พานักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ F เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ That's all for today, guys. I will see you in the next video. Bye bye.